ก็จะมาให้ข้อมูลคู่ สปป. ลาวนะครับผม มาเยือนไทยนั่นเองนะครับ ก็ไปเริ่มจากทางไทย ฝั่งไทยเฮาก่อนเลยนะครับ เจ้าอินทรีดำของลีโอฟาร์มนั่นเองนะครับผม ก็เป็นไก่ชาวบ้านนะครับ เป็นไก่ชาวบ้านนะครับ ที่ทีมงานลีโอฟาร์มนะครับ ไปเจอไปเห็นมานะครับผม ก็เลยแบบดี เบอร์แข้งดีนะครับ ในไฟต์นั้นนะครับผม ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ อันเดียวขาดนะครับผม แต่ว่าไปชนะอันที่ 3 นั่นเองนะครับผม ตีขาดเลยนะครับ ไปชนะที่ 3 นะครับ ทางลีโอฟาร์มก็เลยชอบนะครับผม ก็เลยมักลีลานะครับ ท่าทาง อาวุธนะครับผม ก็เลยนำมาปั้นต่อนะครับผม นำมา 20,000 นะครับ กะพอได้มาอยู่กับทางลีโอฟาร์มนะครับ กะเอามาปล้ำมาเช็คแข้งดูอีกรอบนึงนะครับผม กะถือว่าผ่านนะครับ กะปล้ำเลี้ยงแข็งนะครับ แล้วกะไปเจอกับทางด้านประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับ ทางด้าน สปป. ลาวเลยนะครับผม เตชินฟาร์มนะครับ หรือน้อยมีชัยนั่นเองนะครับผม กะรอติดตามคู่นี้ได้ในวันเสาร์ที่ 17 ที่จะถึงนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนสไตล์นะครับ สไตล์ของเจ้าอินทรีดำนะครับ กะเป็นพม่าเจอเชิงที่ครบเครื่องอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม เป็นพม่าขยับเอี้ยวตีหาช่องเตะนะครับ เอี้ยวตีขยับได้นะครับผม เบอร์แข้งสุดยอดนะครับ หาหัวดีหาช่องดีนะครับ สำหรับตัวนี้ ก็รอติดตามได้เลยนะครับผม หรือพี่ๆท่านใดอยากดูคลิปเก่าคลิปย้อนหลังนะครับผม ก็ไปเข้ากลุ่มที่หน้าช่องดูได้เลยนะครับ สำหรับคู่นี้หรือทุกคู่ที่มีที่มัดจำกันเลยทีเดียวนะครับ พร้อมแถมได้ดูถ่ายทอดสดวันที่ 17 ได้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไปที่หน้าช่องใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับ